ทุกคนครับตอนนี้ Grow a Garden มีไอเทมชิ้นหนึ่งที่ผมถืออยู่นะตอนนี้ก็คือไอเทมที่สามารถเก็บผลไม้ของเรากลับกลายเป็นเมล็ดได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดลองบางสิ่งบางอย่างที่ผมเนี่ยสงสัยมาตั้งแต่ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันเข้ามาในอัปเดตครั้งนี้นั่นเองนะครับก็สิ่งที่ผมจะทดลองเนี่ยก็คือผมจะใช้ไอเทมชิ้นนี้กับผลไม้ที่เป็นต้น Super Seed ของผมนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า Super Seed ของผมเนี่ยมีแค่ต้นสตรอเบอรี่กับต้น tomato เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรมันเลยนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ใส่กับต้น Super Seed แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้เมล็ด Super Seed หรือเปล่านะครับได้เมล็ด Super Seed กลับมาไหมเนาะมามาดูกันครับอืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการจัดการกับต้น tomato หรือว่า Super Seed tomato ของผมเลยนั่นเองนะครับมาดูกันว่ามันจะทำให้เอ่อเมล็ด Super Seed ของผมเนี่ยกลับมาหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเก็บก่อนอ่ะเห็นไหมจะเห็นได้ว่าต้นต้นนี้มันเป็นต้นลุงนะครับหรือว่าเป็นต้น Super Seed นั่นเองนะครับมามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราใช้กับต้น Super Seed นะครับที่เป็น tomato เนี่ยอ่ะมันบอกนะว่าคือต้น tomato นะครับแล้วเราจะได้เป็นเมล็ด Super Seed หรือเราจะได้เป็นเมล็ด tomato ครับทุกคนมาดูกัน อ่าฮะเก็บมาแล้วนะครับ แล้วมันก็บอกว่าอะไร <laughs> เมื่อกี้ เมื่อตะกี้มันบอกผมว่า เราเก็บเมล็ด tomato มา <laughs> โอเคครับนี่คือสิ่งที่เราได้รับกลับมานั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าไม่สามารถใช้เก็บเมล็ด Super Seed ได้นั่นเองนะครับได้มาเป็นเมล็ด tomato เลยนั่นเองนะจากต้นลุงกลายเป็นต้นปกติเลยนั่นเองนะครับอย่าไปหาทำนะครับทุกคน ได้เป็นต้นปกติจริงแล้วก็นั่นแหละไปซะ ไปไหนก็ไป